ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບຊ່ອງບ່າວໂຈໂຈ້ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັນພໍ້ກັບບ່າວໂຈໂຈ້ທີ່ເຮືອນນ້າໝຽວເນາະ. ເນື່ອງຈາກວ່າເຮົາມາຕ່ອຍໝາກງິ້ວເນາະ ເພື່ອໄປປອກ ແລ້ວກໍຍັດເສື່ອຍັດໝອນ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງກັນເລີຍເນາະ. ຕອນນີ້ເຖົ້າພໍ່ກັບເຖົ້າແມ່ກຳລັງຕ່ອຍຢູ່. ເອົາແລ້ວນະ ຖອຍແລ້ວ. ຕົກໜອງບໍ?
ມັນເປັນຂົວ. ຕົກນ້ຳ.
ເອົາທາງຂອງມາເກັບ ບໍ່ຢາກກິນ.
ບໍ່ມີດອກປີງ. ຮະ?
ດ່າມັນກະເກັບແລ້ວ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ແມ່ນັ່ງນັ້ນແຫຼະ. ນີ້ຄືຫົວ
ຖ້າຈະໄປປອກ ປອກ
ປອກມັນບໍ່ເອົາ ຮະ ປອກເນາະ.
สวัสดี
ฮ้อนแฮงเนาะก็เลยเข้าห่มก่อน
เมื่อยฮ้อนแห้งพี่น้องต่อยบางงิ้วก็ได้มันแดด สบาย
สวัสดี
มันฮ้อนมันแดดเนาะก็เลยว่าพักผ่อน
ผ่อนตอนนี้
<laughs> หนาเจ้านะ
ว่ายหนาเลยนะ
พอถึงแดดแล้วมันเหาะ
มันฮ้อนมันล้นด้วย ทั้งฮ้อนทั้งเมื่อยแล้วเนาะ
อยู่ไสไง
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ยังอยู่ต้นหนึ่ง
พู้นแหละเซาเมื่อยประมาณ
ยังบ่ทันได้แล้ว
3-4-5 นาทีพู้นแหละจั่งสิไปต่อยใหม่
พักผ่อนเอาแรงก่อนมันฮ้อนมัน
ตอนนี้เราก็ต่อยแล้วแล้วเนาะได้อยู่4สอบเนาะ2กก ได้อยู่4สอบ
ได้
คอยไปขอเงิน
สอบพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
คอยบ่มีแน่
สบายดีหลายเทื่อแท้
ข้างเก็บ
ว่าหวัดดีแล้วหวัดดีอีกนี่แหละเนาะ
<laughs>
ต่อยข้างเก็บแล้วโอ้โหเลย
ฮะเก็บแล้วนี่แล้วบัดนี้เดี๋ยวเสียเมื่อเนาะ
เจ้ามืออะไร
แม่งิ้ว ได้ ว่า
ตอนนี้เท่าบ่าวโจโจ้กำลังแบกกระสอบงิ้วเมื่อเนาะ กับเฒ่าพ่อ มันเหลือรถเข็นเนาะเพราะว่าพ่ออยู่ใส่รถเข็นเมื่อ
เอิ้นผัวตัวเองก็เอิ้นเฒ่าพ่อบ่นี่
บ่แล้วว่าโจโจ้แบกงิ้วเมื่อกับเฒ่าพ่อก็หยัง ก็บอกเพิ่นเนาะ
แล้วเอิ้น ผัวตัวเองก็เอิ้นเฒ่าพ่อ
บ่ <laughs> ก็บอกโตและกับเฒ่าพ่อก็ยังว่าเพราะว่า
<laughs> เอ้าก็อยากกลัวเลยจังได๋เอิ้นผัวตัวเองเอิ้นเฒ่าพ่อ นี่
ของพ่อน่ะมันเต็ม <laughs> มันเต็มรถเข็นมันใช้บ่ได้ก็เลยว่าโจโจ้แบกกับเฒ่าพ่อเมื่อ ก็กับผัวนั่นแหละ <laughs> เนาะ เว้าก็ตลกเนาะพี่น้องเว้าก็ตลกตลก
หยุดก่อนก็ได้ บ่ถึงกลางบ่ถึงหรอก
ตอนนี้กำลังจะฮอดเฮือนแล้วเนาะ กำลังเข้าหน้าบ้านเนาะเข้าเฮือน
ได้แล้วบ่
เข้าเฮือนเนาะ
นี่นะ
อันนี้ก็คือบ่าวจ่อยเนาะเพิ่นมาอยู่ในเฮือนนี่
สบายดี
ฮอดแล้วบาด
ด้วยเรื่องนี้
ฮอดเฮือนเลยเนาะ
และสำหรับคลิปนี้เราจะได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการ เฮ็ดคลิป ให้ช่องบ่าวโจ้โจ้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน พบกันคลิปหน้าสวัสดี